สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับกับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวเนาะครับเรียกได้ว่าเป็นประเด็นเดือดอีกแล้วนะครับเกี่ยวกับ ข่าวของทางคุณแพรวพราวเนาะครับพี่น้อง เว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ เพจดังฟาดเดือด หลังคนนี้เอาชื่อแพรวพราวไปแอบอ้าง ลั่นแพรวพราวไม่รู้เรื่อง ปาดแม่นผู้ใดอีกเนาะบัดที่นี่พี่น้อง คือว่าได้เอาชื่อคุณแพรวพราวไปแอบอ้างเนาะครับเดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเนาะครับก็คือว่าแบบนี้นะครับล่าสุดเลยนะครับพี่น้องทางเพจที่เป็นเป็น เป็น เอฟ ซี ของทางคุณแพรวพราวนั่นแหละครับพี่น้องหรือว่าเป็นองครักษ์พิทักษ์คุณแพรวพราวนี่แหละครับก็คือเพจอีเซียมนะครับรอบนี้เรียกได้ว่าฟาดเดือดเลยนะครับ ซึ่งเพิ่นได้ออกมาโพสต์แบบนี้พี่น้องนะครับเพิ่นโพสต์ว่า อีฝนอันนี้ผมอ่านไปตามจริงเด้อพี่น้องอาจสิมีคำว่าสุภาพแน่นะครับอีฝนอีสาระจุดๆนะครับอีสาระเลวนั่นแหละครับพี่น้องนะครับ อีผู้ต้องหาคดีร้ายแรงเอาชื่อแพรวพราวไปอ้างอีก มึงจะทำร้ายแพรวพราวไปถึงไหนนะครับอีจิตใจอำมหิตนะครับแล้วก็เป็นการแชร์นะครับแชร์เพจอีเซียมสองพี่น้องซึ่งในเพจอีเซียมสองนี่คือสิ ค่อนข้างยาวนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมสรุปเนื้อหาสำคัญให้ฟังนะครับประเด็นก็คือว่า เพิ่นบอกนะครับคนซื้อฝนนะครับพี่น้องอันนี้ก็คือคนที่เคย หูจักกับทางคุณแพรวพราวนั่นแหละครับพี่น้องนะครับ บอกว่าให้หยุดพฤติกรรมสารเลวของมึงได้แล้วนะครับที่เที่ยวนะครับเอาชื่อแพรวพราวไปแอบอ้างนะครับเพื่อสนองนะครับความอยากรู้อยากเห็นนะครับหรือว่าเพิ่มเครดิตให้ตัวเองเพื่อให้ตัวเองเป็นคนสำคัญประมาณนี้พี่น้อง มึงควรหยุดพฤติกรรมแบบนี้ได้แล้วเพราะว่ามันเป็นการกระทำให้แพรวพราวเสียหายทางตรงเลยประมาณนี้ครับมันเป็นการทำร้ายแพรวพราวโดยตรง นะครับซึ่งรายละเอียดเชิงลึกว่าเพิ่นไปแอบอ้างเกี่ยวกับเรื่องอีหยังแน่แบบนี้พี่น้องเพิ่นก็บ่ได้บอกรายละเอียดเชิงลึกแต่เพิ่นบอกแค่ว่าให้หยุดพฤติกรรม ที่เอาชื่อคุณแพรวพราวไปหาแอบอ้างประมาณนี้พี่น้องแต่ว่าต้องบอกก่อนนะครับอันนี้เป็นข้อมูลเป็นการกล่าวอ้างของทางเพจนะครับซึ่งเฮาฟังแล้วเฮาก็ต้องวิเคราะห์พิจารณาไปนำเด้อพี่น้องว่า เป็นเรื่องจริงหรือไม่จริงประมาณนี้พี่น้องนะครับเพราะว่าอันนี้เพิ่นเป็นการพูดของเพิ่นนะครับถึงคนซื้อฝนเพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับพี่น้องเพจอีเซียมนะครับก็ได้มีประเด็นกับทางคนซื้อฝนอยู่แล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้ นะครับ คนซื้อฝนนะครับบอกว่า แพรวพราวนะครับบ่มักแล้วก็เอื่อมกับเพจนี้มากประมาณเนี่ยครับก็เฮ็ดให้เพิ่นได้มีประเด็นกันจนคุณแพรวพราวได้ออกมาขอโทษอ่าครับได้ออกมาชี้แจงนะครับแล้วก็บอกว่าบ่เคยว่าบ่เคยด่าให้เพจนี้แล้วก็ขอร้องว่าอย่าดึงอย่าเอาชื่อคุณแพรวพราวไปแอบอ้างประมาณเนี่ยครับที่เพิ่นมีประเด็นกันก่อนหน้านี้ล่าสุดก็มีประเด็นอีกนะครับซึ่งทางเพจอีเซียมก็ออกมาฟาดเดือดเลยว่าให้หยุดพฤติกรรมที่เอาชื่อแพรวพราวไปแอบอ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นความอยากรู้อยากเห็นหรือว่าเพิ่มเครดิตให้ตัวเองซึ่งเขาก็ไม่รู้ว่าเพิ่นเอาไปแอบอ้างเพื่อหาผลประโยชน์อีหยังนะครับพี่น้องเพราะว่าเพิ่นบ่ได้บอกรายละเอียดเชิงลึกนะครับผมก็เลยได้เอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังนะครับว่าคุณแพรวพราวไม่รู้เรื่องนะครับถ้ามีการเอาชื่อไปแอบอ้างประมาณนี้พี่น้องนะครับหลังจากนั้นนะครับก็มีทาง เอฟ ซี เข้ามาคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวผมอ่านคอมเมนต์บางช่วงบางตอนสู่ฟังท่านนี่บอกว่าเสี่ยมเราไม่ว่านะ แต่ถ้าแพรวพราวปล่อยผ่าน เราพูดไปก็ไร้ความหมายให้เขาคิดเองดีที่สุดนะครับท่านนี้ก็ชัดเจนครับถ้าคุณแพรวพราวเขาปล่อยผ่านเขาเว่าไปบ่มีประโยชน์ประมาณนี้ครับก็เป็นการบอกเพจอีเซียมนะครับแล้วก็มี เอฟ ซี ท่านต่อมาก็บอกว่า บางทีแพรวพราวก็เหนื่อยกับพวกนี้ จะมาตามเกมมันก็ไม่ได้นะครับไหนจากงานที่มีลูกน้องต้องรับผิดชอบเดินสายตลอดนะครับพี่น้องเดินสายตลอดนะครับก็เห็นใจแพรวพราวอยู่จะอะไรกับนางนักหนาก็ไม่รู้ นางก็แยกทางกับผัวแล้วนะครับพี่น้อง อยากได้ผัวนางก็ไปหาผัวนาง นะครับอย่าเอานาง นะครับลงไปเล่นเกมเลยนะครับท่านนี่นี่มาแปลกเลยพี่น้องบอกว่า โยงไปหาบอสบิ๊กเสือนะครับว่าถ้าอยากได้ผัวนางก็ไป ตามกับผัวนางอย่าเอานางไปเล่นเกมนำเลยประมาณนี้พี่น้องซึ่งทางเพจอีเซียมนะครับถึงกับสงสัยนะครับเขามาถามได้ว่าใครอยากได้ผัวนางว่าสั่นครับพี่น้องนะครับ เอฟ ซี น้ำกันเองก็เข้าใจคนละความหมายอีกนะครับผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว่าสู่ฟังนะครับนะครับพี่น้องก็อย่างหน่อยๆก็เป็นการเตือนกันพร้อมนะครับว่าถ้ามีคุณนะครับเอาชื่อคุณแพรวพราวไปแอบอ้างคุณแพรวพราวไม่รู้เรื่องนะครับประมาณนี้นะครับลั่นอย่าเอาชื่อคุณแพรวพราวไปแอบอ้างประมาณนี้พี่น้องนะครับ ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเนาะครับพี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นจังใดกะคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผมเดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อๆไปครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ